ตอนที่อาจารย์วางมือรับไฟทั้งไอทั้งอ้วกมาเลยค่ะทีเนี้ยพอเราไออ่ะเราก็ไอไม่หยุดเลยแบบรับไฟคือแบบนอนไม่ได้เลยคือเมาไฟพระวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้หนักมากเพราะว่าแบบมันมีแบบว่าเหมือนเราได้แบบเอาอะไรออกมาจากร่างกายเราจริงๆค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะหนูก็ชื่อเตยนะคะวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์หลังจากได้รับไฟจากอาจารย์คมเอกค่ะก่อนที่จะได้เจออาจารย์นะคะคือเราก็ฟังอาจารย์คมเอกมานานแล้วเนาะแบบว่าฟังเทศอาจารย์ดูไลฟ์อาจารย์เข้าห้องอธิษฐานกลุ่มแคร์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราฟังอาจารย์อะคืออธิบายคำสอนอะไรง่ายสำหรับเรามากแบบว่าเราอะเข้าใจง่ายเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจารย์ก็แบบว่าตรงๆเลยก็เลยชอบอาจารย์มากๆเลยค่ะว่าถามพี่ว่าจะได้ไปบวชอาจารย์ตอนไหนเอ่อพี่ก็เลยบอกว่าก็ตอนที่พระเจ้าอวยพรแหละอ๋อโอเคค่ะอะไรเงี้ยพอวันถัดมายายก็โทรมาบอกเขาดีว่าอาจารย์คมเอกจะมาหานะอะไรเงี้ยขอบคุณพระเจ้าเลยค่ะเพิ่งถามกับพี่เมื่อวานว่าจะได้เจออาจารย์ตอนไหนก็ตอนที่ได้เจออาจารย์แล้วก็พี่ๆที่มาร่วมพันธกิจด้วยนะคะก็รู้สึกดีใจมากก็ตอนที่อาจารย์วางมือรับไฟทั้งไอทั้งอ้วกมาเลยค่ะทีเนี้ยพอเราไออ่ะเราก็ไอไม่หยุดเลยแบบว่าไอแบบไอจนเหนื่อยไอจนแบบโอ้โหแบบเหนื่อยมากอะแบบว่าการทรงสถิตหนาแน่นมากตอนรับไฟคือแบบนอนไม่ได้เลยคือเมาไฟพระวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะค่ะพอแบบว่าเราเสร็จจากกิจกรรมตรงนั้นนะคะแล้วก็อาจารย์ก็กลับแล้วก็รู้สึกโล่งมากค่ะคิดว่าตอนแรกอะคิดว่าแบบเออเราจะเจ็บคอหรือเปล่านะเพราะว่าเราไอออกมาจริงไอแรงมากไอไอจนเหนื่อยอ้วกจนเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบร้องไห้หนักมากเพราะว่าแบบมันมีแบบว่าเหมือนเราได้แบบเอาอะไรออกมาจากร่างกายเราจริงๆอะค่ะก็ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่แบบหลังจากรับไฟเสร็จเราแบบไม่เจ็บคอเลยแล้วก็แบบรู้สึกดีมากรู้สึกโล่งตอนตอนแรกๆที่เราหนักๆอึ้งๆอะคือแบบมันแบบว่ามันแบบคลายไปเลยมันโล่งไปเลยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เทศเรื่องเอ่อเรื่องรูปเคารพใช่ไหมคะก็แบบมันมีหลายอย่างมากจริงค่ะมันเยอะจนเราไม่คิดว่าเอ้ยอันนี้ก็ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากที่กลับมาจากการรับไฟค่ะก็ก็แบบมาช่วยกันค้นว่ามีอะไรบ้างในบ้านแบบค้นออกค้นออกจนแบบมันเยอะมากจริงๆค่ะแบบเยอะแบบเยอะมากแบบไม่คิดว่าแบบโอ้โหมันจะอยู่ในบ้านเราเยอะขนาดนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาเปิดเผยผ่านอาจารย์ให้พวกเรารู้เนาะอ่ายังแบบว่ายังต้องเอาอะไรออกอีกยังต้องทำยังไงค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะก็หนูดีใจมากนะคะที่ได้เจออาจารย์เป็น เอฟ ซี อาจารย์ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสวัสดีค่ะถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจมากเลยพระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบสามบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็น คำพยานนี้ได้เน้นว่าพระเจ้าแสนดีและพระเจ้ามีพระคุณต่อมนุษย์ที่อ่อนแอและไม่สมบูรณ์อยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้าอยากให้พี่น้องได้ไปสวรรค์อยากให้พี่น้องได้ลิ้มรสความแสนดีของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะอวยพรพี่น้องพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมารับคำสาปแช่งรับความยากจนความล้มเหลวความตายความบาปและสิ่งไม่ดีบนชีวิตของพระองค์ที่ไม้กางเขนพระองค์หลั่งพระโลหิตและจ่ายราคาความบาปและสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ไม่ดีในชีวิตของพี่น้องด้วยความตายของพระองค์และพระองค์ก็หยิบยื่นพระพร สุขภาพที่ดีความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จชัยชนะ ชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ให้แก่พี่น้องพี่น้องตัดสินใจง่ายมากครับตัดสินใจเชื่อพระเจ้ากลับใจจากความบาปและเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูกเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ขอพระองค์ เข้ามาช่วยชีวิตของลูก สอนลูก นำทาง ปกป้อง อวยพร ประทานกำลัง ฤทธิเดช พระพรให้แก่ลูก ลูกจะเดินติดตามพระองค์ และลูกจะเชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ในนามพระเยซู เอเมนผมเชื่อว่านามของพี่น้องได้ถูกบันทึกไว้ในสมุดแห่งชีวิตในสวรรค์เรียบร้อย เราจะพบกันในสวรรค์ถ้าผมได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูหรือในค่ายนะครับ ก็จะดีมากเลยแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราจะพบกันในสวรรค์แน่นอนนะครับพี่น้องขอพระเจ้านำพี่น้องให้ไปพบโบสถ์ที่ดีผู้นำที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์พี่น้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นตัวอย่างที่ดีต่อกันมีสบที่รักพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดี ขอพระเจ้าเมตตาเจิมพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนพี่น้องนำทางปกป้องพี่น้องและอวยพรพี่น้องให้พี่น้องเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับขอพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ